ช่วงนี้นะฮะเมื่อวันที่ 9 เมษายนนะครับมีคนตกลงไปในน้ำนะฮะที่บริเวณแถวแถวเกือบท่าเรือเกียรติกาย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีฮีโร่โดดลงไปช่วยนะครับซึ่งฮีโร่คนนี้ก็คือพนักงานการบินไทยชื่อว่าคุณพิษณุพงษ์แสงคำนะครับวันนี้คุณนพจักรก็จะไปคุยกับคุณพิษณุนะครับเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นคลิปที่แชร์กันมหาศาลพร้อมกับเสียงยกย่องชื่นชมสุภาพบุรุษคนที่อยู่ในคลิปนะครับอยู่กับผู้ชายคนที่กระโดดลงไปจากเรือเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้หญิงนะครับที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายวันนี้ผมอยู่กับพี่พิษณุพงษ์แสงคำแล้วนะครับพี่พิษณุสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พิษณุเป็นพนักงานของบริษัทการบินไทยนะครับเล่าให้ฟังหน่อยละกันเหตุการณ์เมื่อเช้าวันที่9เนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็วันนั้นน่ะผมจะไปโดยสารเรือด่วน เพื่อเปลี่ยนเส้นทางมาทำงานที่สุวรรณภูมิ
ครับ
นะครับ คือหลังจากที่ผมนั่งเรือด่วนแล้วเนี่ยก็เรือด่วนก็แล่นมาปกติอะครับนั่งเรือด่วนก็พอมาถึงท่าเรือเกียรติกาย เรือก็จอดรับคนส่งปกติ
ครับ
ก็เรือก็ออกตามปกติแหละตอนนั้นผมก็รีแลกซ์อยู่
อืม
ก็มีได้ยินเสียงผู้โดยสารตะโกนมาว่ามีผู้โดยสารตกน้ำ
ครับ
ในประกอบกับผมก็สะดุ้งได้สติขึ้นมาสะดุ้งตื่นก็มองไปทางซ้ายมือของผมอะมองไปข้างหลังก็เห็นน้องเขาลอยอยู่
ครับ
จากนั้นผมก็ รู้สึกตัวปุ๊บผมก็เอากระเป๋ากับโทรศัพท์เนี่ยฝากคนที่อยู่ข้างๆ
ทันทีเลย
ทันทีเลย
เดี๋ยวตรงนี้ต้องค่อยๆเล่าหน่อย
ครับผม
น้องคนที่กระโดดลงไปเนี่ย
ครับผม
ขึ้นเรือมาลำเดียวกันกับพี่ไหมครับ
ขึ้นเรือมาลำเดียวกันครับ
ตอนที่กระโดดพี่เห็นเขาไหม
ไม่เห็นครับ
คือเหมือนตอนนั้นพี่ก็สมาธิไม่ได้อยู่ที่คนที่นั่งเรือมาด้วยกัน
รีแลก ใช่ เคลิ้มมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นอิริยาบถธรรมดาของคนนั่งเรือสบายๆ
ใช่ทั้ง ใช่ครับใช่ครับสบายสบายครับ
แต่ทันทีที่น้องเขากระโดดลงไปมีคนตะโกนว่ามีคนกระโดดลงไป
ไม่รีบร้อน ใช่ใช่ครับ
พี่พอพี่ทราบปุ๊บ
ก็มองไปข้างหลังน้องก็อยู่ข้างหลังแล้วครับ
อยู่ในน้ำแล้ว
อยู่ในน้ำแล้ว ไม่เห็นตอนน้องเขาก็โดด
ครับครับแวบแรกที่เข้ามาในหัวเนี่ยพอรู้ว่ามีคนจมน้ำอยู่เนี่ย คิดอะไรอยู่ครับตอนนั้น
คิดว่า คือมองเห็นแล้วน่า คิดว่าน่าจะมีคนไปช่วยเขาอะครับ
คือตั้งแต่วินาทีที่รู้ว่าตกน้ำเนี่ยไม่ถึงนาทีพี่ก็กระโดดตามไปเลย
ใช่ครับ เราวิ่งไปข้างหลังเสร็จปุ๊บผมเห็นเขาโยนห่วงปุ๊บผมก็กระโดดตามไปเลย
ตอนนั้นมีคนบอกพี่ไหมบอกว่าคุณกระโดดเลยหรือว่า
แต่ ไม่มีใครบอกครับ คือผมประเมินสถานการณ์แล้วอ่ะเราน่าจะไปถึงน้องเขาได้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือว่า เราอ่ะเห็นเขาโยนห่วงไปแล้วเนี่ยเรารู้พิกัด ชูชีพแล้วแหละว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
เราไม่สามารถที่จะไปว่ายน้ำตัวเปล่าไปช่วยน้องเขาได้เราต้องอย่างน้อยเนี่ยเราต้องโปรเทคตัวเราก่อน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็หลังจากเราพุ่งมาแล้วขึ้นมาในน้ำจากน้ำเนี่ยผมก็ คว้าห่วงชูชีพอันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ว่ายไปหาน้องเขา
อืมพี่อยากให้พูดปิดท้ายหน่อยครับ
ครับผมว่า
การช่วยเหลือคนนะมันมีค่า
ครับผม ครับ
กับตัวพี่ยังไงแล้วก็จะบอกคนอื่นยังไงครับว่าเกิดอะไรขึ้นในคนไทยเอื้อเฟื้ออารีกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อไปอะครับ
ครับผม ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในสังคมของบ้านเราตอนนี้นะครับจะหาคนที่มีน้ำใจอย่างนี้ค่อนข้างยาก นะครับ คือเราแบ่งปันน้ำใจเนี่ยสักนิดนึง เราอย่าเพิ่งคิดถึงตัวเองก่อน
ครับ
นะเราแบ่งน้ำใจเนี่ยไปให้คนรอบข้างสักนิดนึงนะแค่นี้เองนะครับสังคมของเราเนี่ยก็จะสามารถพยุงกันไปได้ นะครับ
อืมครับผมอย่างที่พี่ทำดีโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
แล้วถึงวันนี้สิ่งที่ได้กลับมาก็ไม่ต้องเป็นเงินทองอะไรมหาศาล
ครับผม ไม่ใช่ครับไม่
อืม
จึงบอกเพื่อนว่าเฮ้ยโทรมาคุยว่าเฮ้ยคุณเป็นดาราแล้วไม่มีเวลาเจอกันแล้วมั่งบอกเฮ้ยบอกผมยังเหมือนเดิม
อืมอืม
ก็ นุคนเดิมนี่แหละอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบคนโด่งดังหรอก
เออ เอออ้าวเนี่ยนะครับพี่นุคนเดิม
ใช่ครับ
คนดียังไงคนดีอย่างนั้นมาตลอดขอบคุณพี่นุมากๆนะครับวันนี้ครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ